สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับเนาะกับ อีสานบ้านผือน้อยครับ คือเก่าครับวันนี้พามาเบิ่ง พระงามๆครับ พระเครื่องครับพระเครื่องงามๆ หลวงพ่อรวยครับคือเก่าครับ วันนี้มีมา4องค์ครับ หลวงพ่อรวย มีมา4องค์ครับอยู่ในกล่องครับซีลเดิมครับ ใหม่แกะกล่องเลยครับ มีมาให้รับชม4องค์ครับมื้อนี้ หลวงพ่อรวยครับรุ่น รวยเหลือล้นครับ รุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมครับ ราคาขึ้นไวคักครับรุ่นนี้ ราคาขยับขึ้นทุกมื้อทุกมื้อครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมครับรุ่นนี้ กำลังเล่นหากันอยู่ที่หลักพันครับเนื้อนี้ ตอนนี้ครับ เล่นหากันอยู่หลักพันครับ นี่คือเนื้อ ทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำครับนี่ครับ งามๆเลยครับนี่ เบิ่งความงามของเหรียญครับ รวยเหลือล้นครับนี่คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่ความงามครับ ไม่แกะกล่องมื้อนี้มาให้ชม4องค์ครับมื้อนี้ เห็นอยู่ว่างๆอยู่รอบๆนี้ก็มีแต่หลวงพ่อรวยทั้งนั้นแหละครับแต่มีหลายเนื้ออยู่ครับแต่มื้อนี้ให้เบิ่งเนื้อรมดำครับ นำเข้ามาใหม่ครับมื้อนี้ รุ่นเก่านั่นปล่อยไปเบิดแล้วครับอันนี้ ไปแบ่งมาใหม่ครับขอแบ่งในกลุ่มในหมู่มาครับ รุ่นนี้กำลังเล่นหากันอยู่ประมาณพันครับพันต้นๆครับ ราคากำลังดีครับราคากำลังไต่ครับ นี่คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะนี่ครับ ขอบเหรียญครับขอบข้าง ทองแดงรมดำครับ หลวงพ่อรวย นี่ด้านหลังครับสวยๆงามๆเลยครับ เหลี่ยมกรอบนี่ ใส่เหลี่ยมกรอบทองนี่ขึ้นขนาดนะครับเนื้อทองแดงรมดำเนี่ย เป็นเนื้อดั้งเดิมครับ ทองแดงรมดำอันปากกานี่ครับ เนื้อพวกนี้เป็นเนื้อพระ ดั้งเดิมนะครับนี่ เหลี่ยมกรอบเงินก็งามกรอบทองก็งามครับ รมดำนี่เหลี่ยมกรอบทองนี่จบเลยครับงามครับ นี่ครับความงามของเหรียญนะครับ ครับ สัดๆเลยครับนี่ ห้อยยนต์ห้อย รูปร่างหน้าตาจมูกลอยครับองค์นี้จมูกโด่งครับ จมูกโด่งๆเลยครับนี่ เส้นผมเส้นหยังสัดเบิดครับ โค้ด รุ่นนี้จะเป็นโค้ดล้อเรือนะครับ กล่องบ่ค่อยโฟกัสอ๋อนี่ครับชัดเป๊ะ สิเป็นโค้ดรอเรือนะครับเนาะ นี่ก็คือไก่ครับไก่แจ้ครับ ไก่แจ้สององค์ทั้งข้างนะ ไก่สองตัวอยู่ทั้งข้างนะครับเนาะ หมายเลขก็ อาจจะเป็น ซองหยากในซองในถุงนี่152 1524นี่นะครับหมายเลข เอาเบิ่งคร่าวๆก่อนนะครับเนาะ1524มันส่องผ่านถุงแล้วมันส่องยากครับมันบ่คือออกมาส่องข้างนอก แต่ดูคร่าวๆแล้วน่าสิเป็นโอ้ บ่แม่นครับ บ่แม่น1524ครับ1โอ้ส่องยาก หนึ่งหยังเนาะเนาะ15 15โอ้ถูกแล้วครับ1524แล้วครับนี่ โอ้ส่องยาก1524เนาะครับเนาะนี่ แม่นแล้วครับ มันแสงไฟมันสะท้อนนำแน่นะครับ นี่ครับรวยเหลือล้นเนาะครับเนาะรุ่นนี้เนาะ สวยๆงามๆครับ ขอบเหรียญครับ จุดใต้ก็น่าที่ตอนที่เบิ่งอยู่หม้องนี้นะครับ จุดใต้นี่สิอยู่หม้องเลข6นี่ครับ เนี่ยอยู่หม้องนั้นนะครับ จุดหนึ่งมันมีหลายจุดแต่ว่าจุดหนึ่งน่าจะเป็นจุดนี้แน่นอนเลยครับ บริเวณเลข6นี่ครับ บริเวณเลข6แล้วก็ หัวเหรียญบ่ทันเห็น เนี่ยแต่จุดหนึ่งอยู่นี่นะครับจุดหนึ่งอยู่หม้องหัวเข่านี่ครับ จุด เนี่ยที่มีหม้องอยู่นี้สิมีคล้ายๆต่ำๆออกมาหม้องนี้ครับ จุดหนึ่งแล้วก็โค้ด โค้ดล้อเรือ โค้ดนี่ต้องชัดนะครับนี่ ของแท้นี่โค้ดต้องชัดแล้วก็บ่นูนนะครับ ถ้า เอียงเหรียญเบิ่งนี่ครับสิเป็นผิวเดียวกันครับสิเสมอกัน แต่ชัดนะครับนี่ แต่ตอกแล้วเบิ่งชัดครับ แต่เวลาเอียงเบิ่งแล้วต้องบ่นูนออกมานะครับคันนูนออกมาทางนอกนี่แสดงว่าของปลอมครับ เก๊แน่นอนครับ โค้ดต้องเรียบเสมอครับ ต้องหัดส่องเบิ่งครับต้องหัดจำจุด ผิดสังเกตไว้ครับแล้วก็ตัวหนังสือนี่ครับ ตัวหนังสือสีหนาๆของปลอมนี่ ของเก๊นี่ตัวหนังสือสีบางๆห่างๆนะครับ แต่ แท้นี่ตัวหนังสือสีหนาๆ แล้วก็มีความชัดนำครับชัดเจน สวยงามครับ วันนี้มีไม้ชมสี่เหรียญนะครับนะ งามๆครับลมดำนี่ครับ สวยงาม เหรียญลมดำนี่งามครับ เนี่ย สัดๆเลยครับนี่ พระเครื่องหลวงพ่อรวยครับ วัดกำลังเปิดครับช่วงนี้คน เริ่มไปหลายแล้วครับ หลังจากปิดโควิดมา พระเครื่องก็ คนเล่น หากัน รุ่นนี้สมโมนีอยู่ที่ราคาหลักพันครับลงทองแดงลมดำนี่ครับ แต่เนื้อวนๆก็แพงแน่แล้วครับบางองค์ก็เป็นหมื่นแล้วครับ ทองแดงลมดำสวยๆงามๆนะครับนะ อยู่ในกล่องเลยครับ งามๆครับ แท้ทุกองค์ครับรับประกันครับ ใครสนใจอยาก ได้ไว้ ใช้ไว้บูชาก็ แอดไลน์มาเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิแปะลิงก์ไลน์ไว้ในคอมเมนต์คือเก่าแล้วครับ มีเพื่อนๆที่เขามาเบิ่งนี่ แอดมาเสาไปหลายแล้วครับเบิดแล้วหลวงพ่อพัด เบิดแล้วเหลืออยู่4องค์หลวงพ่อพัดเหลืออยู่ข้างเส้นใต้ บ่ได้ให้เบิ่งวันนี้ให้เบิ่งแต่หลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวย สวยๆงามๆนะครับ ทองแดงลมดำครับเนื้อนี้ เหลี่ยมกรอบทองนี่จบเลยครับ ขึ้นครับเหลี่ยมกรอบทองนี่งาม4องค์ครับมื้อนี้ มีมาให้ชม4องค์ นี่ครับ สวยงามครับสนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับนะ ก่อนที่ราคาสิแรงไปกว่านี้ครับ ไตรมาสรุ่นพี่นั่นเขาเล่นหากันอยู่ประมาณ 4,000 นะครับ แต่รุ่นนี้ กำลังอยู่ในหลักพันครับพันกว่า แล้วแต่ความงามของเหรียญครับ เหรียญเนี่ยก็หลายพันครับเหรียญเนี่ยก็พัน 2,000นะครับประมาณนี้ครับราคากำลังขึ้นครับ ตอนนี้ ปิด กันฝุ่นกันหยังไว้อย่างดีครับเก็บบ่ให้มันเก่าครับบ่ให้พระบ่ให้หลวงพ่อเก่า เอาทิชชู่ ปิดฝุ่นปิดหยังไว้อย่างดีนะครับ เก็บอย่างดี สนใจก็สอบถามมาเนาะครับเนาะ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปส่ำนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม